สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งจอ Android RAM สาม ROM สามสิบสอง CPU แปด Core นะครับ อยู่ใน Ford ปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้ระบบที่เดิมจากโรงงานเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รับโทรศัพท์ได้หมดนะครับ อีกอันหนึ่งสำคัญคือปุ่มที่สั่งงานด้วยเสียงนะครับ กดนะครับ หน้าจอก็จะเด้งขึ้นมาเลย สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เพิ่มออปชันที่กล้องหลังตรงรุ่นนะครับ เส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เซ็นเซอร์เดิมที่มาจากโรงงานยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองถอยดูนะครับเส้นเส้นจะเลี้ยวตามนะครับ เสียงเซ็นเซอร์เดิมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ระบบเดิมโรงงานใช้งานได้หมดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ความไวดีมากเลยนะครับ ใช้งานลื่นไหล ตัวนี้ใส่ซิมโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้รับสัญญาณเชื่อมต่อซิมนะครับ นี่ครับทีนี้เรามาดูการเล่นสองหน้าจอได้ลื่นไหลนะครับ ก็คือ YouTube หนึ่งนะครับ กดไอคอนปิดนะครับ มาหาที่แผนที่เลยนะครับ เสร็จแล้วกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ซ้อนขึ้นมาแตะทีนึง อ่า ทีนี้สองหน้าจอละนะครับ เล่น YouTube เล่นแผนที่พร้อมกันนะครับ จะสังเกตว่าเราจะสัมผัสทัชสกรีนลื่นไหลมากครับ การประมวลผลไวนะครับ นี่ครับพวกนี้ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ค้นหาแผนที่ก็สั่งงานพร้อมกัน ตัวนี้เป็นไมค์บลูทูธแยกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกล้องหลังนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องหลังโลโก้ตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ